อืม
มึงจะยังไงกันต่อเนี่ย
กูไปเอาธนู
ฆ่าตัวตาย
ยังไม่ถึง กูคุย Discord อยู่ กินอะไรไปเมื่อกี้จะยังไงจะไปไหนกันเนี่ย
ธนูไง
เพื่อ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนกูขอเผาศพก่อนกูจะเอากระดูกมันมาทำเกาะ เกาะกูแตกอีกแล้ว แตกบ่อยเหลือเกินแตกได้แตกดี
นี่คือมันจะทำ
แต่นาทีน้ำหมดตัว
สุดยอด
เฮีย สิบแปดบวกอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
อืม ไฟฉายถ่านหมด
มึงไม่มีฐานเหรอ
มีจะใส่แล้วมันเปลืองอะ
ใช่เหรอ
โอ้ยบอกเอามีแบตเตอรี่ด้วยว่ะของกูหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรวะ
สร้างอะไรเนี่ย โลงศพเหรอ
สร้างทำไมฝังศพใคร
เจ้าไปมันก็เหมือนนะ <laughs> คนหนึ่งก็ซ่อมอีกคนหนึ่งก็ทิม
อืม
<laughs> ไอ้
ไอ้เหี้ยกูชอบของกูดีกว่า
เป็นเหี้ย หามึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้ดี
เออใช่ว่ะลงเอ้ยเหี้ย
กูเกือบแล้วไอ้เหี้ย
โลงศพจริงด้วยมันมีไม้กางเขนอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมันเอาไว้ฝังศพใครวะ
เปิดแคมป์ไฟ
นะครับพอจะทำแล้ว
เอาธนูกันดีกว่า
ไฟริเฟอร์สีฟ้าวะ
ฮะ
แฟร์เหรอ ได้ไหมวะ
ไดนาโม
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 <laughs>
ได้นะ
ไดนาโม
ไดนาโม
เจอท่าแมว โอเคนะเมื่อวานอย่าวิ่งมา
ริเฟอร์แฟร์เหลือ ปลาจังเลยเฮ้
มาดีมาถึงท่าแมว ตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลย
ไหนกูไม่เห็นถ้ำสักถ้ำเลย <laughs> ใครปาอะไรมาวะน่ะ
ไดนาโมเปล่า
ไดนาโม
ไปไหนวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยตัวเหี้ยเต็มไปหมดเลยข้างหน้านะกูเห็นอยู่นะ
ไหนวะ
สี่ห้าตัว
สี่ตัวไอสัตว์
ก็สี่ตัว
ก็กูบอกว่าสี่ห้าตัว
ก็บอกมีคำว่าห้า
ก็แปลว่าเรา
แปลว่ามีห้าไงสี่ถึงห้า
ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นกูบอกว่าเราเราสี่ห้าตัว
ไม่ไม่ได้
ลองคอร์สโบดิว่า
เถียงทำเหี้ยอะไรสัตว์
เปลี่ยนกันแค่สี่ห้าตัวเพื่อหาอะไร
เถียงเหี้ยอะไรกัน
<laughs>
ลองคอร์สโบดิจะลองคอร์สโบ
คอสโบเอามาไม่ใช่เหรอ
โอ้ย ไม่โดน
บักนี่อะคอร์สโบเดียวตาย
ยิงหัวหรือว่าไม่ต้องหัว
ทีเดียวร่วงเลย
หัวแม่
เยี่ยมไปดูตามหมด
แต่มันยิงยากอะดิคอร์สโบ
ยิงจอกะโหลก
โอ้ยยูอิทวูอิตัน
หลุยส์วิตตัน
นักเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ยันก็วิ่งวนไหลลาว
อยู่ได้
ไม่ตาย
เรา ขอแค่ headshot ทีเดียวให้มันเสียวไปทั้งเอาไม่โดน
กูจะทำแล้วนี่ไง
กู ว่าคอร์สโบมันยิงมันเดียวอะ
กูสีแดงอ่ะ
อืม
แค่ลูกกระสุนมันมีจำกัด
ทำกูวะ
เนาะ
อะไรวะ
ยีมันก็วิ่งตัดหน้ากูเลย
แบบ
เนี่ยแล้วมันก็หยุดแล้วมันจะวิ่งกลับมาเชื่อกูดิ
นี่เป็นไงกลางอก เดี๋ยวลูกหมด
โอ้ยทำไมต้องกู
เฮ้ย
โอ้ยจะตาย
จะตายห่าแล้ว
โหดจัง
เฮ้ย ชุบกูกูตายกูตายชุบกูเนี่ย
อ้าว
นะมึงตายได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันมีใครมาตุ๋ยหลังกูปะเนี่ย
มี
มีตัวอะไรมาตุ๋ยหลังกูปะเนี่ย
ยูอิทวูอิตันเหรอ
ริเฟอร์ ริเฟอร์จุ่มจิ้มมึง
<laughs> ตัวเหี้ย
มอเตอร์ฟักเกอร์
เลือดมันรีได้ป่าวะโดยที่เราไม่ได้กินยา
ต้องกินข้าวเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ จะแบกมาทำไมมิ
โอ้ยเหี้ยข้างหลังก็ตามมาอีก
มันจะแดกตูดมึงละ
มีใครมี snack ให้กูกินปะ
เอง กูเนี่ยอยากได้
เมเม แต่ในถ้ำนั้นมี
ขอหน่อย
snack อยู่เต็มเลยไม่ใช่เหรอ
เออไม่หยิบมา
อะไร
มันไอหมิงมันอาจจะมีแต่แบบเพื่อความประหยัดเนี่ย
เอาไปเดี๋ยว เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว อ่ะ
อ่ะกูเขาทำมาแป๊บนึงเขาทำมาก่อนค่อยให้
ถ้ามึงต้องมาใช้ไฟฉายเอาดีกว่า
นะ กูเปิด Google Map ก่อน
โอ้ค้าง ถ้ากูหลุดนี่งานงอกเลยกูเกิดโคตรไกลเลยริเฟอร์
ไปลงวาง
save ก่อนไหม
thank you
เสียไปทำ
อะไรกันอะ
โดดไปดิ
ตัวที่ข้างล่างอะ
ริเฟอร์โอ้โหเป็นสิบริเฟอร์ลงดิลงดิ
โอ้ริเวอร์ขึ้นมา
กูลงไปเอาชิบหาย ให้กูขึ้นมาทัน
จุดโมโลตอฟแล้วโยนลงไปไหม
ไอแอด
โมโลตอฟนะ
จะโดนเพราะว่ามันไม่ถึงอ่ะ
อะไรใครจะเป็นน้อง
ไม่รู้โยนโยนไปก่อน
โอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
ชิบหายแล้ว
ไปไปช่วยดีต้องไปช่วยดี
เออโอ้โอ้โอ้ไม่กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้ว แล้วใครลงไปวะน่ะ
ริเวอร์
<laughs>
ไปช่วยมาสิ
กูจะตาย
โอเคไม่มีใครมากับกู
พาลูกดูดีกว่า
ชิบหายแล้วไอ้เติ้ลตายแน่เลย
ลงมาดีลงมาดี
เออก็ลงมาสิ
มึงอ่ะมึงจะพูดเรื่องมาเอ้ย
ไม่ลงไปเลยอ่ะ
กูก็จะตายแล้วเนี่ย
แลนลงแลน
นั่นไงลงมาปุ๊บกูเลือดกู
โอ้กูตาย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 เลือดกูหมดหมดหลอดเลือดกูหมดหลอด
แล้ว
ไปหน่อยจะตายแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ย
จะตายจะตาย
กูก็จะตายเหมือนกันเนี่ย
โอ้ย
กูโดนทีกูตายแน่
จะตายแบบจะตายเลยตอนเนี้ย
อ่า
รอดกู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 รอด
ขับจงบล็อกกู
จะขับก่อน
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนทุกคนขึ้นก่อน ไหวไหม
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันตายยากจังวะ
นี่ไงปิดวิญญาณ
จะตายแล้ว
โอ้ยเหี้ย
โอ้กูยิงธนูไปแบบสิบกว่าลูกแม่งยังไม่ตาย
โคตรถึกเลยแล้วไม่เอาดักฟันแล้วเนี่ยดี
เลือดกูโอ้โหแล้วกูยาขวดสุดท้ายกูด้วย
แล้วเดี๋ยวกูนำเอากูคราฟเกาะกระดูกมาเยอะ ไม่เยอะหรอกหมดแล้ว
ไอ้มึงนะอย่าเพิ่งมาตรงนี้นะเดี๋ยวมึงตกกัน
กูขออยู่ท้ายเลยกูต้องรอเลือดหลี
กูบอกว่ามันไม่รีเว้ย
ไม่กูกินยา
กินยา แป๊บนึงแป๊บนึงครับลูกธนูพิษก่อน
เยอะ
กี่มีลูกธนูพิษปะ
อืมไม่ครับ
ลูกธนูพิษ ผู้ใช้น่าจะดีกว่านะ
อืม
แถมอยู่ตรงนี้
โอเคกูเจอละ
นะ
นี่เออตรงหันมาตรงไอ้พวกอะ
ต้องลงใช่ไหม
อ๋อ
เรื่องยังไม่รีเลยอ่ะมีใครมีไฟฉายไหมส่องไปหน่อยดิช่างมันเถอะ
ไม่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 ค่อยๆเดิน
กระโดดลงมาก็ได้นะ
ถังสีเหรอ
นี่
เจอแล้วใช่ไหม
ยังยัง
ต้องดำน้ำปะ
ดำดำดำ ก็กูจะไปบอกให้ไปเอามาทำไมอะนี่
หมิงมาแล้ว
แป๊บนึง ถ้ำนี้เราไปเอาอะไรวะ
ธนู
แดง แล้วก็ต้องใช้นั่นอะใครไม่มีไอ้นั่นปะวะ
เอา name tag เอา name tag พวกมึงหายไปไหนวะอ๋ออยู่ข้างล่าง ลงมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงกูรอแล้วกำลังลงไปอยู่
กูตก
อ้าวกูตก
ตายปะ
โนชุบกูหน่อย
เหี้ยทางไหนลงวะ
ทันมาหน้า
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอานะคุณอยู่ข้างหลังมึงอะ
ชุบทันไหมชุบทันไหม
โอเค
กูกำลังไปฟุก
กูไม่มีที่ปีนป่ายอะ
ทันไหมทันไหม
ทันปะ
กูยอมเจ็บ
โอ้ยโอ้ย
แล้วกูจะไปยังไงวะน่ะ
ทันไหมทันไหม
แต่
ไป thank you มาก
เหี้ยครึ่งหลอด
กูหมดหลอดเลยอะ
คือกูไม่มีที่ปีนป่ายแล้วกูจะลงไปยังไงวะเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
มันถูกแล้วเว้ยฟุกมึงลงมาถูกแล้วเว้ยมันต้องไปข้างล่าง
เออแล้วหมิงจะลงไปไง
กูไม่มีที่ปีนป่าย
กระโดดมันเลยมา
ลูซิเฟอร์ยังไม่เสกให้อีกเหรอตอนนั้นอะ
เสกเลยเว้ยแล้วตอนนั้นก็หายไปเพราะว่ากูไม่ได้ save
ลูซิเฟอร์เสกใหม่ได้ปะ
ไม่ทันแล้วให้ไม่ทันแล้วมันลงไปแล้วน่ะนะ มาช่างแม่ง
มึงก็กระโดดลงมาดีเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูชุบ
เออ
เออ
<laughs>
ไม่ตายแต่ว่าเลือดกูจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ตาย
ไม่ไม่ตาย
ไม่
ตาย
ไม่ตาย
ไกนี่ไงเลือดกูเลือดกูมันเต็มหลอดแล้วเมื่อกี้
ตายได้ไงอะ
แต่เลือดผมเต็มหลอดโดดออกมาไม่ตาย
นี้ตอนกูหล่นลงมา อืม
อ๋อเรื่องกูแค่ครึ่งเดียวมั้ง
แล้วตอนนี้ยาเอ้ยยากูโอ้เลยขวดสุดท้าย
เดี๋ยวกูมองไม่เห็น
ช่างแม่ง เพื่อชีวิตที่ยืนยาว
ฮะ อ่า หมด เจ๋งไม่ได้แล้วหญิงขึ้นไงอะ
ก็มีเชือกอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจะกระโดดข้ามมาหรือเปล่าเพราะว่ามันไปอีกฝั่งหนึ่ง
ไม่อาจจะมีทางออกใหม่ก็ได้
อืมแต่ไม่ต้องใช้อ่ะ
แต่ แต่ข้างล่างอะเต็มเลยนะ
เหมือนมันให้ไปทางเนี้ย มันจะไปยังไงอะ ไอ้ทางนี้ไปไงอะ
อ๋อ
อ๋อปีนได้
อ้าวอ๋อหมิงมีไอ้นี่อยู่
สรุปไม่ลงล่างเหรอเต้นยังไงมึงเนี่ย
ทางนี้ขอโทษแต่ก็เกือบถูกอะ
เดี๋ยวได้ฟรีเลย
อืม
น่าจะปีนยังไงวะน่ะ
มันมีเชือกข้างๆเนี่ย
แล้วใครขึ้นไปข้างบนไว้ดี
อ้าว
ตกมาค่อยๆมาหย่อนมา
อ๋อ
โดดได้พี่พี่หมิงลงมาโดดได้โดดมาโดดข้ามได้ ข้ามมาได้เลย
มันจะไหลตกไปไหมอะ
แต่คราวนี้เลือดกูจะเหลือน้อยจริงๆนะว่ากูเพราะยากูหมดแล้ว
โดดข้ามจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้ได้เลย มาโดดข้ามได้
โถ่เอ้ย
กูมียาอยู่เหรอปะ
กูขอแนะนำให้พวกมึงปั๊มไม่นี่เลย
เอามา
อะไรนะ
ขอให้พวกมึงปั๊ม ทุกอย่างโอ้ยกูตก
ตายปะ
thank you
ไม่ตายเอ้ย พระเจ้าให้โอกาสกูอีกครั้งหนึ่ง
อีกกันจังวะ
ตอนนะ
จับไม่ได้อุ้ย
มีตัวเด็กอยู่ไม่เป็นไร ไม่ไม่ใช่แค่ตัวเด็ก
กระจู
โอเคก็ยินเสียงแล้ว
ขอปั๊มก่อนขอปั๊มก่อน
เพิ่มแค่หอกไม้ธรรมดาเนี่ยนะ
ไม่มีของ
ไม่ค้าไม่ได้เลยเหรอ
ไม่มีของเลย
นี่นี่กูว่ากูให้หอกไปเพื่อได้
เอาคาตาน่าไปว่ากูไม่ใช้อ่ะ
ขาด ขาดผมก็ไม่ได้เอามา
อ้าว
ริเวอร์ เอาไปได้ปะ
นี่เหรอ มึงหาทางที่มันดำน้ำดิ
ด้านล่างนี่ ด้านล่างนี่ต้องดำน้ำมันต้องดำน้ำ
ทีละคนทีละคน
เอา
นะด้านล่าง
ตรงนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยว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 เปิด Google Map ก่อน
ไม่ใช่ตรงนั้น ด้านล่างนี่
เนี่ย
ตรงนั้นมันไม่เชื่อมกับอะไรเลย
มันมีรูอะไรมันมีรูอะไรด้วยอะ
ตรงนี้ดำน้ำนี่ไงดำน้
กูว่าทำ
รอท่านสุดท้ายดิ
auto ไง automatic
ำไม่รู้มันเป็นเองไหมนะ
อ้าว
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวกูกดเปิด Google Map ก่อน
ไม่มันไม่เปลี่ยนได้เองมันไม่เปลี่ยนได้เองใช่
ต้องเปลี่ยนเองใช่ไหม
มันไม่เปลี่ยนเองตรงนั้นเลย
เปลี่ยนไงวะ
กดคลิกขวาทางนี้มากกว่า ทางไม่มีอะไรเลย
หมายถึงเปลี่ยนอะไรนะ
ทางแก๊ส
ไม่มึงขึ้นมามึงขึ้นมาให้หมดเลย อ้าวไปไหนหมดอ่ะ
ไปอีกทางหนึ่ง
ให้มันริเฟอร์ใช้หอกอ่ะเอาใช้ดาบดีกว่า
เปล่าไปอีกเหรอวะ
มือไฟหน้าคานสีแดง
มันถึกจังวะ
เออในถ้ำมันถึกจังวะ
กูตีไปสิบทียี่สิบทีเนี่ยเมื่อกี้ที่กูตีไปนะ
สุด
เมื่อกี้อะ
หาแผ่นไม้โง่ๆ
เป็นอะไรบ้างกับน้องเซฟเฟอร์เมื่อกี้นี้มือฟันไปโดนเปล่าวะ
เออไม่โดน นี่ไงแผ่นไม้แผ่นไม้นี่ไง
ได้ยา ตรงนี้มียานะ
ยาเต็มเลย
แผ่นไม้แผ่นไม้
ยาแล้วก็สแน็ค
เออยาดีดีมาก
พังเลยพังทิ้งเลย
โอ้เยอะ
ติดไฟตัวหนึ่ง
เปิด Google Map ก่อน
เหี้ยอึดจังวะสัตว์ ตายเฮดช็อตไอ้โง่
เฮ้ยเด็กเด็กเด็กหนอน
อุ้ย
นี่ธนูนี่ธนูอะไรธนูคอมพาวลูกมันเบาอะ
คงต้องใช้ธนูไฟแล้วล่ะ
โหเดี๋ยว
ลองของใหม่ดิลองธนูฟิตดิ
โอเคกูเจอละ
ดูนะ
ต้องฆ่าตัวไอ้ขาก่อน แนะนำให้เปลี่ยนถังแก๊สนะ
เฮีย
โอ้ย
ตายแล้วปะ
เด็กเต็มเลย
อ่ะตายยัง
เฮ้ยมีตัวมีตัว
ไอ้เหี้ยตัว
ตายแล้วอ้าว
กูโดนกูโดนกูโดนชิบหายแล้วกูกูขอถอยเลยขอถอยเลยขอถอย
ถอยมาถอยมา
มีตัว
กูยิงให้กูยิงกันให้
เฮ้ยมันตามกูมาไอ้เอ้ย
จุกดิจุกจุกหลบหน่อยโดนหลบโดนหลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
ดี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 
เดี๋ยวกูเอาขับบล็อกเดี๋ยวกูเอาขับบล็อกได้
ไอ้เติ้ลมาช่วยก่อนดี
โอ้ยแหลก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 
มันตามไม่มันตาม
โอ้ยเติ้ลเลย
โอ้ยมันตามกู
โอ้โอ้กูต้องบล็อกแล้วกูต้องบล็อกแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
เลือดเลือดกูจะกูจะตายแล้ว
ไปหลังมาอีกหลังเข้าไปอีก
เดี๋ยว ฆ่าเด็กก่อนฆ่าเด็กก่อน
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
กูบล็อกกูบล็อกให้
ธนูยิงอยู่ธนูยิงอยู่ธนูยิงอยู่
มันวิ่งมา
โอ้ยเฮีย
ตายยัง
มีเด็กอยู่นะมีเด็กอยู่เด็กยังเหลือ
โอ้ยลือเกือบตาย
เออ เด็ก เฮีย
เด็ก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 ตีนอะที่ตีน
ถอน
ได้เกาะมาป่ะได้เกาะใส่เลย
ไหนอยู่ไหนตัวมันศพมันอยู่ไหนอะ
นี่อยู่ข้างในข้างในข้างใน
อยู่ข้างใน
กินละ
ภาพไหนวะ
ต้องรอเลือดเพิ่มอ่ะ
อุ้ย
หลังเข้าหลังเข้า
โอ้สองตัวเลยเหรอ มาจากไหนวะนะอ๋อข้างในเฮีย จะตาย
โทษโทษ เดี๋ยวพี่ถอยมาดีถอยมา เดี๋ยวมันโดนฟัน
ตาย
อุ้ย
มีอีกปะ ไม่มีแล้วนะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ไม่ใช่ทางนี้
เอา
เอ้าเอ้า
เฮีย
ไม่กูดูทางเฉย
เฮ้ยมันวิ่งสวนไปเลยน่ะ
มันจะเป็นไอเนี่ยอุโมงค์น้ำใหญ่ๆมึงช่วยกูดูหน่อยดิ
เฮ้ยข้างหลังหลังเข้า
ไหนอุโมงค์น้ำวะ
ทางนี้ป้าเติ้ลลองดูดิ
ไอ้นี่ตัวอีตัว ขอบคุณ เอาเกาะมา
คาบยาก่อน
เดี๋ยวเติ้ลไปทางไหนอะเดี๋ยวไปฉายให้อะ เรื่องหน่อยสักอันนะ จะได้สว่างขึ้นหน่อย
เดี๋ยวเกิดแมปกูเดี๋ยว
มาทำดาบคาตานะติดไฟฉายไม่ได้เหรอ
ดาบคาตานะที่ไฟฉาย
ได้ป่าวะ
มันจะ
ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้ไฟฉาย
คาตานะมาไปคาตานะมาไปตีบวกกับหาเหวอะไรไม่ได้เลยนอกจากบลูเบอร์รี่
ได้เออไม่มันได้แค่ไอพิษใช่ไหม
เออ
กูเหลือธนูไฟอีกสามนัดเดี๋ยวคราฟเพิ่มหมด คราฟไม่ได้ขนนกไม่พอ
กูมีถ่านไฟฉายถ่าน ไฟฉายเฮ้ยขนขนกูมีขนนกกูมีขนนกอยู่เยอะเลย
เยียนเดียวอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
แป๊บนึง มีเยอะมาก
ก็ธนูเหลือแปดนะเด้งธนูพิษกู
ขอบคุณ เฮียโคตรเยอะ
อืมกูฆ่านกไปเยอะไง
กี่อันแล้วน่ะ
กูให้มันไปสิบกว่าอันได้มั้ง กูยังเหลืออยู่ไงอยู่เหลืออยู่สิบอันเปลี่ยนถังออกซิเจนเลยใช่ไหม
คลิกคลิกซ้ายที่ถังออกซิเจน
ที่ขวาที่ซ้ายได้แหละ
อ้าวเออ
เอ้า
มาหนึ่งสองสามลงกัน
ซึ่งมันก็พอนะเอาจริง
อ้าวแล้วไม่บอกอ่ะ
อ้าวเปลี่ยนไปแล้วช่างมันเถอะเดี๋ยวก็หาเดี๋ยวก็มีให้เติมเรื่อยๆ
อ้าว
แค่ถึงฝั่งแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งก็พอแล้วเนี่ย
อ้าว
เมื่อกี้กูเหลือไปเยอะกว่าครึ่งเดียวจริงถังมาก่อนที่กูเหลือไว้ตอน
ตอนนี้เพิ่งใช้ไปประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์
นี่ไงเสร็จแล้ว
เย่รู้สึกภูมิใจ
ธนู
อะไร
โอเคกูจะไม่ได้โดนหาว่าขายวิญญาณให้ซาตานแล้ว
<laughs> ใครวิญญาณได้ซาตาน
เฮ้ยมีลูกธนูด้วยโคตรเจ๋งแจ๋วสุดจับจงกระดิ่งน้อง แปรเต็มเลย
อบอุ่น อ้าวไอ้เหี้ยไม่อบอุ่นแล้วนั้นร้อนเลย
<laughs> นรก
ไอ้เพิด
อืม
ไอ้เพิด
อืม
กลับบ้านก่อนไหม
เฮ้ยกันพาวเดอร์
กลับดิ
กลับบ้านไหม โอ้ย
ร้อนกระเป๋าลูอิสวูอิตัน
<laughs> ลูอีบูอิตัน